เลบานอนหนุนฮิซบุลเลาะห์มีกองกำลัง ปฏิเสธคำขอสหรัฐปลดอาวุธ เหตุอิสราเอลโจมตีไม่เลิก วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์วังชากร Flash bigwar มาอัปเดตสถานการณ์สำคัญในตะวันออกกลางนะคะ จุดหนึ่งที่มองข้ามไม่ได้เลย ที่เลบานอน สหรัฐและอิสราเอล ตอนนี้มั่นใจมากว่ากดฮิซบุลเลาะห์อยู่หมัด เพราะรัฐบาลชุดใหม่มีท่าทีค่อนข้างยินยอม แต่สถานการณ์ล่าสุดมันไม่เหมือนเดิมนะคะ เบรุตไม่เหมือนเดิม เมื่อคนเลบานอน นักการเมือง พรรคการเมืองตาสว่างค่ะ ว่าราคาของการยอมจำนนต่อสหรัฐอิสราเอลนั้นมันแพงแค่ไหน เมื่ออิสราเอลคุกคามรายวัน โจมตีทุกวัน โดยรัฐบาลเลบานอนไม่ตอบโต้ ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่โวยวาย ประจวบกับสถานการณ์วุ่นวายในซีเรียที่ยังไม่จบสิ้นนะคะ มันคือตัวอย่างของการยอมจำนนต่ออิสราเอลและสหรัฐ บ้านเมืองก็จะลุกเป็นไฟแบบนี้แหละ เจ้าหน้าที่รัฐบาลและนักการเมืองไม่น้อยเลยของเลบานอน จากที่เคยเรียกร้อง เห็นด้วยกับรัฐบาล เห็นด้วยกับอเมริกาให้ฮิซบุลเลาะห์ปลดอาวุธ ตอนนี้ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อแสดงความรู้สึกเสียใจกันระงม เช่น นาดิมเจมาเยลเขาเป็นนักการเมืองเลบานอน เป็นแกนนำในพรรคฟาลัง ตอนนี้ตั้งชื่อใหม่นะคะ พรรคคาดาอิบ เผยว่า วันนี้ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมสังคมชีอะห์จึงกล่าวว่าอาวุธของฮิซบุลเลาะห์มีความจำเป็นในการต่อสู้ไม่เพียงต่ออิสราเอลเท่านั้น แต่ยังรวมถึง ไอ เอส หรือกลุ่มก่อการร้าย ไอซิส อีกด้วย ผู้สันทัดกรณีคือเป็นนักวิเคราะห์ทางการทหารนั่นแหละค่ะ เป็นนักเคลื่อนไหวของเลบานอนคนหนึ่ง เขาเคยต่อต้านการปรากฏตัวของฮิซบุลเลาะห์นะ ว่าฮิซบุลเลาะห์เนี่ยก้าวร้าว เป็นชีอะห์ก้าวร้าว เขาบอกว่าตอนนี้ผมเชื่อมั่นแล้วว่าสิ่งที่เลขาธิการฮิซบุลเลาะห์ ซายิด นัสรุลเลาะห์ และกลุ่มฮิซบุลเลาะห์ทำนั้นถูกต้องแล้ว และเรากำลังจะเดินผิดทางถ้าเรายอมจำนน การไม่มีฮิซบุลเลาะห์อยู่ทำให้ท่อระบายน้ำสกปรกที่สุดของ ไอ เอส และกลุ่มก่อการร้ายในตะวันออกกลาง แสนจะปนเปื้อนมลพิษนั้นถูกเปิดออกอีกครั้งอย่างเสรี สำนวนเชียวนะคะ แต่นั่นก็คือไม่มีใครสู้กลุ่มก่อการร้ายหรือ ไอ เอส และตอนนี้พังงาดระบาดระเบ้อในตะวันออกกลาง ขณะที่สถานการณ์ในเลบานอนไม่ได้สงบสุขเหมือนที่รัฐบาลลงนามหยุดยิงกับอิสราเอลประกาศเอาไว้นะคะ บีบฮิซบุลเลาะห์ให้หยุดเคลื่อนไหวทางการทหาร แต่ อีกฝ่ายละเมิดตั้งแต่วันแรกจนทุกวันนี้ก็ยิงเอายิงเอาบุกรุกเอาทำอะไรไม่ได้ ที่จริงไม่ใช่ทำอะไรไม่ได้แต่ไม่กล้าทำเหตุการณ์ล่าสุดที่สื่อเลบานอนรายงานก็คืออิสราเอลโจมตีระเบิดเมืองฮูลาคือเป็นเมืองที่อยู่ตอนใต้ของเลบานอนนะคะ ทำให้บ้านเรือนที่อยู่ตรงข้ามกับนิคมมานาราเสียหายยับเยินแน่นอนต้องมีคนตายค่ะต่อมาหน่วยงานระดับชาติของเลบานอนออกมาชี้แจงว่าเหตุระเบิดนี้ทำลายห้องที่ใช้เลี้ยงปศุสัตว์ ตั้งอยู่ตรงข้ามกับพื้นที่อัลอับบาส บอกแค่นั้นไม่บอกรายละเอียดอื่นๆอะไร ในการพัฒนาที่เกี่ยวข้องนี้กองทัพเลบานอนได้ทำการรื้อถอนอุปกรณ์สอดแนมของอิสราเอลที่อิสราเอลเอามาติดตั้งไว้ในฟาร์มแห่งหนึ่งในบาสตราอัสมายากองบัญชาการกองทัพของเลบานอนแถลงการนะคะระบุว่าเป็นการรื้อถอนแล้วก็สำรวจสิ่งผิดปกติในพื้นที่ภาคใต้ ดังนั้นหน่วยทหารเฉพาะทางพบอุปกรณ์สอดแนมก็เลยระเบิดบอกว่าไม่ใช่อิสราเอล กองทัพบกเตือนประชาชนอย่าใกล้ วัตถุต้องสงสัยทุกชนิดขอให้รายงานไปยังศูนย์ทหารที่ใกล้ที่สุดเพื่อความปลอดภัยนั่นก็คืออิสราเอลไม่ได้บุกมาโจมตีแต่วางอุปกรณ์ซึ่งมันระเบิดไว้ในบ้านในปศุสัตว์เหล่านี้เป็นต้นสรุปภาพรวมก็คืออิสราเอลยังคงโจมตีเลบานอนตอนใต้เกือบทุกวันในรูปแบบต่างๆแม้จะมีข้อตกลงหยุดยิงแต่การประณามและแรงกดดันระหว่างประเทศให้อิสราเอลหยุดยิงนั้นมันไม่เพียงพอที่จะห้ามปรามที่จริงแล้วไม่ใส่ใจค่ะใครจะว่ายังไงฉันจะยิงอย่างเดียวและสหรัฐก็หลับตาข้างหนึ่งแต่ไปบีบให้รัฐบาลเลบานอนนะคะปลดอาวุธฮิสบุลลอฮ์ให้ได้เลขาธิการฮิสบุลลอฮ์ประกาศชัดกลุ่มฮิสบุลลอฮ์จะไม่ยอมปลดอาวุธและไม่ยอมจำนนต่อสหรัฐและอิสราเอล พร้อมลุยด้วยแม้ประธานาธิบดีเลบานอนจะสนิทสนมกับฝรั่งเศสและอเมริกาแต่ไม่กล้าบีบฮิสบุลลอฮ์แบบออกหน้าออกตาค่ะหลังการเลือกตั้งท้องถิ่นปรากฏว่าพรรคฮิสบุลลอฮ์และแนวร่วมกวาดที่นั่งเกือบทั้งหมดเหลือให้พรรครัฐบาลแค่หนึ่งเก้าอี้สะท้อนเจตจำนงของคนเลบานอนไม่เอาโปรอเมริกันอิสราเอลที่สำคัญอิสราเอลยังคงคุกคามชาวเลบานอนไม่หยุดเลยรัฐบาลก็ได้แต่โวยวายตอนนี้นักการเมืองและพรรคใหญ่หลายพรรคเริ่มตาสว่างหันกลับมาหนุนฮิสบุลลอฮ์ให้คงกองกำลังและไม่ต้องปลดอาวุธดูสถานการณ์แล้วไม่แคล้วมีการปะทะกันอีกแน่ๆเพราะอิสราเอลขู่ว่า ถ้าฮิสบุลลอฮ์ไม่ปลดอาวุธจะเปิดศึกปราบหนักทั่วภาคใต้เลบานอนจะทำได้จริงหรือไม่คงต้องจับตาค่ะ